สวัสดีครับจากBOSMALLนะครับวันนี้ผมมารีวิวเครื่องหั่นเนื้อนะครับผมที่ เครื่องของเราเนี่ยแตกต่างจากเครื่องทั่วไปนะครับผมเนื่องจากว่าบริษัทของเราเนี่ย ใช้สายพานมาเปลี่ยนนะครับผม นี้เป็น สายพานแบบที่ทั่วไปเขาใช้กันนะครับก็คือเป็นสายพานแบบจีนๆจะ เหลวๆแบบนี้ครับแต่ของไทยมันจะแข็งๆนะครับผม เนี่ยฮะผลิตจากยางคุณภาพดีนะครับเพราะว่าป้องกันปัญหาที่เกิดจากหนึ่งเวลาหั่นใช้เนื้อไปนานๆแล้วเนี่ย มันจะทำให้ มันสายพานมันรูดนะครับผมหรือไม่ก็มูเล่เนี่ยมันฟรีนะครับทำให้มันหั่นเนื้อไม่ได้นะครับผมซึ่งเราแก้ปัญหาตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมเนี่ย เราใช้สายพานแบบเกรดดีนะครับผมนะฮะแบบนี้นะฮะ อันนี้คือสายพานแบบของจีนๆนะครับเนี่ยมันจะเร็วๆกันอันนี้จะแข็งกว่าใช่ไหมฮะบีบไม่ค่อยลงนะครับเนี่ย นะครับ ผมตรงนี้มาเป็นส่วนของใบมีดนะครับผมเนี่ยก็คือตัวนี้เป็นใบมีดขนาด 3.5 มิลนะครับผมอันนี้ลูกค้าสามารถสั่งทำได้นะครับผมว่าต้องการขนาดไหนนะฮะแล้วก็ชุดใบมีดนะครับผมถ้าจะซื้อเพิ่มเนี่ยเรามีจำหน่ายนะครับมีอะไรนะครับผมเนี่ยก็คืออยากได้ความกว้างเล็กน้อยเนี่ยเราสามารถจัดให้ท่านได้หมดเลยนะฮะก็คือ1ชุดใบมีดก็จะมีอะไหล่ชุดเปลี่ยนนะครับผมถ้าต้องการใช้หลายๆขนาดนะครับนะฮะก็ การใช้งานนะครับผมก็เครื่องนี้เป็นสแตนเลสนะครับเนี่ยสแตนเลสนะครับเนี่ย นะครับก็สามารถ ใช้ใบมีดซื้อใบมีดขึ้นมาเปลี่ยนได้นะครับผมนะครับขอบคุณครับ